<laughs> พอแล้ว
ไปไหนคะ ไปจ่ายตลาดเหรอคะ องค์หญิงไปจ่ายตลาดเหรอคะ องค์หญิงถือกระเป๋าไปไหนคะ องค์หญิงวสาขา อ๋อ ไปจ่ายตลาดนะคะอะตุงเลยนะคะ ถือกระเป๋าไปจ่ายตลาดเหรอคะลูก ไปจ่ายตลาดที่ไหนคะเนี่ย เปล่าค่ะ หนูจะไปเดินพารากอนค่ะ <laughs> ไปเดินพารากอนเหรอคะ ใช่ไหมคะ หรือจะไปเดินโดเรมอนคะ ไปเดินไหนคะลูก ถือโทรศัพท์สะพายกระเป๋าไปไหนคะ จะไปเที่ยวไหนคะเนี่ยบอกแม่ก่อนค่ะ หนูจะไปเที่ยวไหนคะสะพายกระเป๋าไปเที่ยวไหนคะ เอาไม่สะพายแล้วเหรอคะ สนใจโทรศัพท์อย่างเดียวแล้วเหรอคะ
ฮัลโหลฮัลโหลเห็นไหมฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ อ๋อ ฮัลโหลเหรอคะ ฮัลโหลเหรอคะ ฮัลโหล ค่ะ ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหล อ้าว มาจุดโจมแม่อีกแล้วนะคะ มาจุดโจมแม่อีกแล้วนะคะ คนสวย
เดี๋ยวก็กินถุงเดี๋ยว
เอาอะไรอะคะ คนสวยเอาอะไรคะ กินดิบได้เหรอคะ มันยังไม่สุกเลยนะคะ กินดิบได้เหรอคะลูก กินดิบๆได้เหรอคะ กินดิบๆได้เหรอคะ กินได้ไหมคะ ดิบๆอะ ดิบๆกินได้ไหมคะ ดิบๆ ดิบๆกินได้ไหม ดิบๆกินได้เหรอคะ อ้อยนี่แม่อยู่นี่ แม่อยู่นี่ แม่อยู่นี่ มา มาเร็ว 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 แม่อยู่นี่ ทางนี้ค่ะ เดินมาหาแม่หน่อยค่ะ เดินมาหาแม่หน่อยค่ะ เดินมาหาแม่หน่อย ว้าย ว้าย กระเป๋าแบนเลย หนูไปทำร้ายกระเป๋ามินนี่ทำไม เหมือนเช่นเคย ส่งอะไรมาให้รีวิวคะ พี่เขาส่งอะไรมาให้น้องรีวิวคะ กระเป๋าใช่ไหมคะ ช่วยแม่หน่อยได้ไหมคะ ไม่ได้เลยเหรอคะ งั้นลาพี่ๆละ สาธุพี่ๆละ สาธุพี่ๆละ ไปแล้ว <laughs> เจ้าหญิงไปแล้วค่ะ เจ้าหญิงไม่เอาแล้วค่ะ เจ้าหญิงไปแล้วค่ะ เจ้าหญิงลาด้วยกระเป๋ามินนี่ค่ะ อ๋อ ลา อ่ะ สาธุค่ะ สาธุค่ะ ยิ้มป๊อปอายหนึ่งที ยิ้มป๊อปอายหนึ่งที ได้ไหมคะ เจ้าหญิงค่ะ ยิ้มป๊อปอายหนึ่งทีได้ไหมคะ สะพายกระเป๋าเหรอคะ สะพายกระเป๋าไหมคะ ไปแล้วค่ะ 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 มีเด็กมาจู่โจมค่ะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว โอ้โห โอ้โห มีเด็กมาจู่โจม โอเคค่ะ